กราบสวัสดี FC สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านนะขอรับมาพบกับพ่อพราหมณ์เช่นเคยในช่วงกองบุญวัตถุมงคล วันนี้มาในวัตถุมงคลที่กำลังติดกระแสที่กำลังมาแรงนะฮะแล้วก็เป็นวัตถุมงคลในประวัติศาสตร์นะที่มีการกล่าวถึงว่าวัตถุมงคลหรือพระเครื่องที่สามารถป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้จะเป็นอื่นใดไปไม่ได้นั่นก็คือสมเด็จ พ่อหางหมากรุ่นที่1นะฮะ พระหางหมากรุ่นที่1ชุดนี้ที่ท่านจะเห็น อยู่ณขณะนี้เนี่ยเป็นพระหางหมากที่อาเฮียท่านเจ้าของเดิมเนี่ยท่านไปบูชามาจากหลวงพ่อ พระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุงที่มหาวิหารแก้วร้อยเม็ดตอนที่หลวงพ่อท่านพุทธาภิเษกเสร็จใหม่ๆ นะอาเฮียท่านก็เลยได้ไปทำบุญมากับหลวงพ่อในยุคนั้นรุ่นนั้น แล้วเฮียท่านก็เก็บเอาไว้13 ปีนะฮะแล้วก็เพิ่งมาแกะลังแล้วก็แกะถุงแล้วก็เอาใส่กล่องนะฮะเพื่อง่ายต่อการรักษานะฮะพระนี้เป็นพระเดิมๆจากมือหลวงพ่อเลยนะฮะ ไม่เคยผ่านการใช้งานไม่เคยผ่านมือใคร นะฮะก็คือเป็นรับมาจากมือหลวงพ่อก็เก็บเอาไว้แล้วท่านก็ แกะเอามาใส่ กล่องนะเพื่อรักษาไว้เช่นนี้นะฮะ พระหางหมากรุ่นหนึ่งชุดนี้เนี่ยเป็นพระหางหมากที่กล่าวได้ว่าอาจจะมีแบบ สภาพเดิมๆแล้วก็สภาพสมบูรณ์ที่สุดนะฮะนี่นะฮะเพราะว่าไม่เคยผ่านมือใคร ไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะฮะ อย่างองค์ที่ท่านเห็นอยู่ในมือนี้ก็จะเป็นติด นะฮะติด น้ำหมากนะฮะติดน้ำหมากขำหมากของหลวงพ่อแล้วก็มีน้ำมันตังอิ๋วออกมาด้วยนะฮะนี่นะ หมายถึงว่าพระ ชุดนี้เป็นพระที่ ไม่เคยผ่านการใช้งานไม่เคยผ่านมือใครนะฮะสมเด็จพ่อหางหมากรุ่นที่1เนี่ยเป็นพระเครื่องที่พ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านพุทธาภิเษก มาเมื่อวันที่24เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2533นะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้รับพระพุทธบัญชาจากองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ให้เก็บหางหมากหรือคำหมากของหลวงพ่อเอาไว้ซึ่งคำหมากหรือหางหมากของหลวงพ่อนี้มีการ อธิษฐานจิตมาแล้วในทุกๆคำหมากนะฮะแล้วก็มาตากแห้งแล้วก็มาป่นเป็นผง พอป่นเป็นผงแล้วก็มาทำเป็นผงในการผสมพระเครื่อง อีกทีหนึ่งนะฮะซึ่ง วันพุทธาภิเษกเนี่ยเมื่อวันที่24เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2533เนี่ย พ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานได้ไปอาราธนาอัญเชิญบารมีองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพุทธเสด็จมาพุทธาภิเษกให้ที่เหนือมหาวิหารแก้วร้อยเม็ดเนี่ยนับแสนพระองค์ นะฮะพุทธคุณเลิศในทุกๆด้าน นะพุทธคุณเป็นทางทั้งบูทั้งบุญไม่ว่าจะเป็นป้องกันภัยสงครามนิวเคลียร์ป้องกันโรคระบาด นะป้องกันภัยจากมนุษย์และอมนุษย์ป้องกันและทำลายคุณไสยคุณผีคุณคนเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์ทั้งหลาย นะฮะแล้วก็เป็นมหาลาภเป็นมหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นเมตตามหานิยมเจรจาเป็นที่จับใจนะฮะ แล้วก็ดีในทุกๆด้านถ้าเกิดท่านใด สนใจอยากที่จะได้พระหางหมากรุ่นหนึ่งซึ่งกำลังมาแรงแล้วกำลังติดกระแสและกำลังเป็นที่แสวงหานี่เป็นพระหางหมากที่รับมาจากมือหลวงพ่อเมื่อสมัย33ปีที่แล้วเดิมๆเลยไม่เคยผ่านการใช้งานนะฮะ สนใจแอดไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะฮะที่ ID Line MEAD เมธ8847ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก MEAD 8847นะครับผมสวัสดีครับ